สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูสาวๆของเรานะคะ แต่เช้าเลยนะคะวันนี้ตี 5กว่าๆนะคะ ประมาณตี 5 ครึ่งนะคะ เริ่มสว่างแล้วสาวๆนะคะ ก็เริ่มตื่นกันแล้วสลึมสลือแล้วนะคะ ตอนนี้ยังสลึมสลืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีสาวๆเชือกไหนนะคะ ตื่นเช้าตื่นสายกันบ้างนะคะ แต่ปกติลำดวนก็จะตื่นประมาณตี 4อยู่แล้วนะคะ ลำดวนตื่นแล้วนะ เชือกแรก ถัดมานะคะ แม่กองเงินแม่กองเงินก็ตื่นแล้วจ้านี่นะแม่กองเงิน แม่กองเงินก็ตื่นแล้วแต่ยังสลึมสลืออยู่เหมือนกันลุกแล้วนะคะ มีคนยังไม่ตื่นด้วย ยายลำมูลยังไม่ตื่น ได้ยินเสียงคนได้ยินเสียงกลด้วย เบาๆเบาๆเดี๋ยวเขาตื่น เบาๆเบาๆเดี๋ยวเขาตื่น มีคนมายังไม่ตื่นนะทุกคน มีคนมายังไม่ตื่นนะคะ ยายอ้าย รบกวนเขาหรือเปล่า ลุกแล้ว <laughs> เรามากวนเขาหรือเปล่าเนี่ย ตื่นแล้วทุกคน ว้ายเรามากวนเขาแน่เลย เดือนเพ็ญก็ตื่นแล้วนะคะสาวๆตื่นเช้ากันทุกเชือกนะคะ สาวๆตื่นเช้ากันทุกเชือกส่วนยายๆก็จะตื่นสายหน่อยนะคะยายๆก็จะตื่นสายหน่อย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก็บขยะไม่ได้เก็บอะไรนะคะ ตี 5:30นะคะโดยประมาณแต่ตอนนี้พัทยาก็สว่างมากแล้วนะคะ สว่างมากแล้วจ้ะ บรรยากาศวันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะฟ้าก็ มืดครึ้มนะคะมืดครึ้มมากๆนะคะ นี่เป็นหมู่บ้านของเรา ว้ายวันนี้มากวน ยายลำมูล สรุปแล้วสาวๆตื่นกันทุกเชือกนะคะ ลำมูลตื่นสายเรามากวนเขาด้วย ยาย หลับต่อนะคะ หลับต่อแต่ไม่ล้มตัวนะคะ หลับประงกเลย เห็นคนนะคะตอนนี้ ว้าย เรามากวนเขาแต่เช้านะคะ สาวๆก็จะไม่ค่อยตื่นสายนะคะ ส่วนยายๆก็จะตื่นสายหน่อยนะคะ โอ้ วันนี้เรามากวนเขานะคะ วิ่งมาหาเลยนะคะ ทำท่าเหมือนจะไล่เรา <laughs> สงสัยจะโมโหนะคะ หิวดิยายอะ